สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอทดสอนการใช้งาน ตัว micro USB dock flex test เบื้องต้นนะฮะ เราจะใช้ในกรณี วัดเบื้องต้นเพื่อ เช็ค ในลาย ชาร์จของก้นชาร์จนะฮะ ในกรณีที่ โทรศัพท์มาในอาการ ชาร์จไม่เข้าเสียบโทรศัพท์กับคอมแล้วไม่เจอ หรือว่าชาร์จช้าเบื้องต้นเราจะใช้ตัวนี้ test นะ โดยอันดับแรกให้เราตั้งค่า ตั้งมัลติมิเตอร์ ไปที่ย่านวัดไดโอดนะ ตรงนี้ เสร็จปุ๊บ ให้ใช้ สายใดสายหนึ่งแตะที่โครงโลหะของตัว dock flex test แล้วใช้สายอีกสายหนึ่งแตะ วัดณตำแหน่งขาทั้ง 5 ขาของตัว micro USB dock flex test ฮะ เพื่อที่เราจะทำการวัดหาขา ground ก่อน ซึ่งผล ของการวัดจะได้ค่าแรงดันตกคร่อมเท่ากับ 0.00 โวลต์ ผมจะลองทำการวัดในตำแหน่งที่ ขาที่ 5 ขาที่ 4 ขาที่ 3 ขาที่ 2 ขาที่ 1จะเห็นว่าเราได้ขา ground แล้วนั่นก็คือตำแหน่งขาที่ 1 ของตัว dock flex test นะฮะ จากนั้น เราจะทำการ วัด ในรูปแบบของ reverse diode bias ก่อน ก็คือการใช้ สายสีแดงแตะที่ตำแหน่งขา ground และใช้สายสีดำ วัดณตำแหน่งขาที่เหลือ จะเป็นดังนี้ อันนี้ผมวัดที่ ตำแหน่งขา 2 ได้ 0.56 โวลต์ ขาที่ 3 ได้ 0.317 โวลต์ ขาที่ 4 ได้ 0.3132 โวลต์ ขาที่ 5 ได้เท่ากับ 0.515 โวลต์ จากนั้นนะฮะ ให้เราทำการจำค่าหรือจดค่า ของการวัดเมื่อกี้ แล้วทำการสลับสายระหว่างสายดำและสายแดง โดยเราจะใช้สายสีดำ จับที่ขา ground นั่นคือขา 1 แล้วใช้สายสีแดง วัดณตำแหน่งขาที่เหลือของ micro USB dock flex test นะฮะ ขาที่ 2 แล้วได้เท่ากับ 0.787 โวลต์ ขาที่ 3 ได้ 0.365 โวลต์ ขาที่ 4 ได้ 0.365 โวลต์ ขาที่ 5 ได้ค่าเท่ากับ OL ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ค่าที่ได้ จะได้ค่า เมื่อเราวัดโดยใช้ สายสีแดงแต่ที่ขากาว จะได้ค่าต่ำกว่าเมื่อเราวัด โดยใช้ สายสีดำแต่ที่ขากาวนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองตัวนี้ ชาร์จเข้านะฮะตัวนี้เป็น Oppo A3s ชาร์จเข้าปกติ แต่ว่ามีลักษณะคือเสียบ กับคอมพิวเตอร์แล้วชอบหลุดบ่อย ค่าที่ได้มัน ระหว่างขาที่ 2 และขาที่ 3 ซึ่งเป็นขา Data เนี่ย ตรงนี้นะฮะ มันมีค่าที่ใกล้เคียงกัน นั่นแหละฮะ ลองไป test กับตัวที่เป็น Samsung ดูบ้างนะฮะ ตัวนี้จะเป็น Samsung J6 Plus ตัวนี้ การใช้งานปกติเลย ชาร์จเข้าปกติเสียบคอมปกติ เราจะลองวัดเทียบดู ทำเหมือนเดิมนะฮะ อันดับแรกใช้ วัดหาขากาวก่อน โดยใช้ ปลายสีแดง จิ้มที่โครงโลหะ จากนั้นใช้สายสีดำ วัดตำแหน่ง ขาที่เหลือนะฮะ เราจะได้แล้วก็คือขาที่ 1 ของ ตัว Dock micro USB dock flex เป็นขากาวนะฮะ ให้เราทำการวัด ในรูปแบบการวัดแบบ reverse by diode bias ก็คือใช้สายสีแดงแตะที่กาว แล้วใช้สายสีแดงสายสีดำ วัดขาที่เหลือง วัดที่ สายสีดำวัดที่ขา 2 ได้ 0.54 โวลต์ ขาที่ 3 ได้ 0.523 โวลต์ ขาที่ 4 ได้ 0.52252 โวลต์ และขาที่ 5 ได้ประมาณ 0.486 โวลต์ จำค่าเมื่อกี้นะ โดย เมื่อกี้เราจะได้ค่าประมาณใกล้เคียงประมาณ 0.5 โวลต์ ลองใช้สายสีดำ แตะที่ตำแหน่งขากราวนะฮะ ก็คือขาที่ 1 แล้ววัดขาที่เหลือด้วยสายสีแดง ขาที่ 2 เราได้ OL ขาที่ 3 ได้ OL ขาที่ 4 ได้ OL และขาที่ 5 ได้ OL เดี๋ยวแป๊บนึง จะสังเกตว่า เราจะได้ค่าต่ำค่าหนึ่งแล้วก็ค่าสูงค่าหนึ่ง โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เมื่อเราวัด โดยใช้สายสีแดงแต่ที่กาวจะได้ค่า แรงดันตกคร่อมหน้าขาที่เหลือประมาณ 0.5 โวลต์ และ เมื่อเราทำการใช้สายสีดำ จับที่ตำแหน่งขากาว จะได้ค่าแรงดันณตำแหน่งขาอื่นๆที่เหลือ ประมาณ1โวลต์ถึง OL นะฮะ เดี๋ยวผมจะลอง ใช้ ไปวัดกับตัว Samsung Galaxy J4 Plus J4 Plus J4 Plus จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็ชาร์จเข้าปกติฮะ ลองวัดเทียบดูมันจะใกล้โมเดลจะใกล้เคียงกับตัว Samsung Galaxy J6 Plus เลย ขาที่ 1 เรารู้แล้วว่าขาที่ 1 เนี่ยเป็นขากาว วัดแบบ Reverse Diode Bias ก่อนใช้สายสีแดงแต่ที่ขากาว วัดขาที่เหลือ ด้วยสายสีดำ สังเกตนะ ขาที่ 2 ได้ 0.54 โวลต์ ขาที่ 3 ได้ 0.42 โวลต์ ขาที่ 4 ได้ 0.524 โวลต์ ขาที่ 5 0.476 โวลต์สำหรับทำการสลับสาย เป็นการวัดแบบ forward diode bias นะ ก็คือใช้สายสีดำแต่ที่กาวสายสีแดงวัดนะตำแหน่งขาอื่นๆขาที่ 2 ได้ OL ขาที่ 3 ได้ OL ขาที่ 4 ได้ OL ขาที่ 5 ได้ OL เห็นไหมครับ ตัวที่ เป็นโมเดลที่ใกล้เคียงกันระหว่าง J4 Plus และ J6 Plus เนี่ย จะมีค่า Reverse Diode Bias ที่ขา ที่ก้นชาร์จ ค่าเหมือนกัน ซึ่ง เราสามารถที่จะ เอาค่าที่ได้เนี่ยไป เทียบกับรุ่นอื่นๆได้แต่อาจจะไม่ 100% นะฮะ โดย อาการขาที่ มีผลกับการชาร์จมากที่สุดก็คือจะเป็น ขาที่ 1 ก็คือ VCC แล้วก็ขากราวนั่นเอง ส่วนขาที่ 2 D ลบ ขาที่ 3 D บวกก็คือจะเป็นขาในส่วนของการ ส่งข้อมูล จะมีผลในกรณีที่เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์และไม่เจออาจจะเป็น 2 ขานี้ ส่วนขา ID นี่อาจจะใช้ในกรณี โทรศัพท์ที่ใช้ในโหมดเขาเรียกว่าโหมดอะไรโหมด host ก็คือการเสียบ OTG นั่นเอง เช่นการที่เราสามารถที่เอาแฟลชไดรฟ์มาเสียบกับตัวก้นชาร์จของโทรศัพท์ แล้วก็สามารถที่จะดึงข้อมูลผ่านตรงนั้นได้เลย หรือในกรณีที่เราใช้เมาส์เนี่ยเสียบเข้ากับตรงก้นชาร์จเนี่ย ในโทรศัพท์ที่รองรับการเชื่อมต่อแบบ OTG ก็จะสามารถใช้เมาส์ในการที่จะแทนตัวทัชสกรีนของโทรศัพท์ได้สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ